จะ จะ
นากำลังดูรถอยู่
น้องโฟกัสไม่สบาย
แล้วโฟกัสไม่มาเลย
ก็น้องไม่สบาย
แล้วก็มาแค่วันจันทร์วันเดียว
ก็นั่นแหละ ที่แรกเหมือนจะหาย เหมือนจะหายนะทุกคน เป็นไข้แล้วเหมือน อาการ มีอาการตัวร้อนขึ้นอีก ก็เลยว่าวันนี้จะพาไปหาหมอซะหน่อย
ใช่ไม่ใส่ว่าจะพาเราไปฉีดตูด
เป็น
ป้าหล่อ
เขาเรียกว่า
ป้าหล่อ
เป็นเด็กที่ภูมิ อ่อน
ป้าหล่อทำไมป้าหล่อไม่ซื้อยาหยอดตาให้น้องโฟกัสล่ะ
เอาก็ป๊าป๊าจะมาซื้อให้มั่วตัวเนี่ยก็ต้องพาไปหาหมอให้หมอจัดให้สิ ซื้อมาเผื่อไม่ถูกกับอาการที่น้องเป็นนะมันก็จะหายไปแล้ว
อืม
เดี๋ยวจะพาไปหาหมอ
ก็เห็นว่าเขาบอกว่าน้องโฟกัสตาแดง
นั่นแหละให้คุณหมอดูให้ ว่าจะได้โดนฉีดตูดไหม <laughs> อันเนี้ย
อยากให้น้องโฟกัสโดนฉีดตูด
ไปกันอยู่สาม คน สามคน วันนี้ลูกเสือใช่ไหม
ใช่ ใช่
วันนี้มันแต่งปกติแต่งชุดลูกเสือเนาะ
ลูกเสือแดง วันนี้ลูกเสือแดง
ปกติจะใส่ชุดลูกเสือที่ว่ามีเขาเรียกมีอะไรนะ มีหมู่มีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
แต่ว่าอันเนี้ยมัน พอมาปีนี้เขาเปลี่ยนเป็นใส่ชุด เสื้อกีฬาสีชุดธรรมดา แต่ว่าก็ให้มีผ้าพันคอมีอังเกิลมีปกติ คือไม่ต้องไป แต่งองค์ทรงเครื่องเหมือนก่อนหน้านี้ ถูกป่ะโปป๊าป๊าเข้าใจถูกไหมเนี่ย
คือ
ปกติจะเป็นเสื้อนักเรียนสีขาวเนาะ เสื้อนักเรียนสีขาวแล้วก็มีตาที่ว่าเกี่ยวกับ
ใช่
เป็นพวก ลูกเสือสำรองพวกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ถูกป่ะ
คือ
โอเค ก็ป๊าก็ส่วนมากป๊าไม่ค่อยได้นั่นเป็น แม่เขาเป็นคนทำ กะ นี่ <laughs> ไอคนนี้ก็เพิ่งหายทุกคน ไอคนนี้ก็ไม่สบายเพิ่งจะหายเนี่ยไล่จากพี่อนนาเนี่ย ไล่จากอนนา แล้วก็มาอโป แล้วก็ เนี่ยไล่มาทีละคนน่ะ พี่คนโตพี่คนรองรองลงมาครับโฟกัสตามระดับเลย แล้วก็มาเป็นน้องโฟส พอโฟสหาย <laughs> ไอ้เจ้าโฟกัสเป็นต่ออีกโอ้ยไม่หายสักทีไปมาลามมายันแม่มันเป็นแล้วทีเนี้ย เอ้า อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยทุกคนช่วงนี้ โรคภัยไข้เจ็บ โรคมันมาเยอะ เอ้า ไป รถเคลื่อนตัวแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไป บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บาย